สวัสดีครับ C2M POS นะครับ คลิปนี้เราจะพามาดูการตั้งค่าการขายส่งแบบหลายราคานะครับเนี่ยโดยที่ ขายส่งเริ่มตั้งแต่ชิ้นที่หนึ่งเลยนะครับ ก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนราคาตามที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ โดยที่โปรแกรมนะครับสามารถที่จะตั้งค่าได้ถึง ห้า ราคานะครับของแต่ละรายการนะครับ ซึ่ง เวลาเราขายนะครับ เราก็จะขายให้กับ ขายปลีก ขายส่ง ขายให้ลูกค้าบางคนที่ เราอยากจะให้ราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับ แต่ทีนี้เราก็ตั้งค่าราคาเอาไว้นะครับ แล้วก็เลือก ปรับเปลี่ยนได้ที่หน้าจอขายนะครับ มาดูกันนะครับ สินค้าสต็อก แล้วก็เพิ่มรายการสินค้านะครับ ชื่อสินค้า กางเกง ราคานะครับตรงนี้นะฮะ ราคาที่หนึ่งนะครับ ส่วนมากจะเป็นราคาปลีกนะครับ หนึ่งตัวถึงห้าตัวเป็นต้นนะฮะ สมมติ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ราคาที่สองอาจจะ สามร้อย บาท ราคาที่สาม สองร้อยห้าสิบ ราคาที่สี่ สองร้อย ราคาที่ห้า ร้อยห้าสิบ นะฮะ ซื้อร้อยตัวอะไรทำนองนี้นะครับ หรือแล้วแต่เราจะให้ ขายให้กับขายส่งให้กับ พ่อค้าแม่ค้าตามเรทที่เราตั้งเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กด บันทึกนะครับ โอเคนะครับ เรามาขายกางเกง กันที่หน้าแรกนะครับ หน้าจอขายสินค้า กางเกง เอ็กซ์ แอล นะครับ ตรงราคา หนึ่งถึงห้า จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องเลือกก่อนที่จะกดขายนะฮะ หรือต้องเลือกก่อนที่จะยิง บาร์โค้ดเข้ามาตรงช่องนี้นะครับ สแกนจากตัวสินค้าได้นะครับ จะสังเกตตรงราคาตรงนี้ด้วยนะฮะ มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ สามร้อย สองร้อยห้าสิบ สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ตรงนี้ราคาตรงนี้เรา ปุ๊บ สมมุติ เลือกมาตรงนี้ นี่ก็เป็น สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ ราคาที่สาม ถ้าเป็นราคาที่ห้า อืม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าไม่พอใจก็แก้ได้เลยครับ หนึ่งร้อยสามสิบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สิบตัว อ่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ราคา นะครับ ตั้งราคาเอาไว้ อืม ตัวละสามร้อยเห็นไหมครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ